เรื่องหลับตาทำสมาธิ กับลืมตาทำสมาธิเนี่ย อาตมาก็พูดใช้พยัญชนะของพระพุทธเจ้าด้วยว่า ไอ้หลับตาปฏิบัติเป็นสมาธิหลับตานั่นน่ะ มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์อาตมาก็ว่ามีประโยชน์พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามีประโยชน์คืออุปการะ มาก ประโยชน์อุปการะมากคำว่าอุปการะมันไม่ใช่ตัว แก่นเนื้อแท้
เสริม
ไม่ใช่ตัวจริงตัวอุปการะกับตัวจริงมันคนละตัว
เสริม อุปการะมาก
เนี่ยนัยยะความแตกต่างกันตรงนี้ นั่งหลับตาอาตมาก็ใช้ ไม่ต้องนั่งนอนหลับตานี่อาตมาสบายใช้ จินตนาการพิจารณาไตร่ตรองตรวจสอบ คิดค้น เอาของที่มันเป็นสัจจะอะไรอะไรออกมาใช้ได้เยอะเลย เป็นอุปการะ แต่เวลาปฏิบัติธรรมแล้วผลบรรลุฟังให้ดีนะทั้งปฏิบัติและบรรลุ มันคือการลืมตา หลับตานะคุณใช้บุพเพนิวาสานุสติญาณ นะและคุณก็จะไปไล่เรียงดูตรวจสอบดูอะไรอะไร ของเก่าของใหม่หลับตานะมันไม่มีปัจจุบันชาติ ความจริงมันไม่มีมันมีแต่ความจำ มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นสัญญาเท่านั้น กำหนดรู้ตัวใหม่ก็เป็นสัญญา มันไม่ใช่ตัวปัจจุบันชาติที่เกิดเห็นพร้อมด้วยอายตนะหก นั่นไม่ใช่ นัยยะสำคัญอันนี้ก็ไม่ง่ายที่จะเข้าใจกัน ซึ่งมันก็เป็นความจริงอีกอันหนึ่งคือมันเป็นความเสื่อมของชาวพุทธเทวนิยมเขาไม่เข้าใจหรอก พูดไปเขาก็ไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ชลายตนะเขาไม่รู้เรื่อง ก็มีชาวพุทธเนี่ยรู้ แต่เพราะมันเสื่อมชาวพุทธเสื่อมไปจากโลกุตตรธรรม เสื่อมไปจากความจริง ความถูกต้อง มันเสื่อมไปจริงๆนี่ก็ยืนยันอาตมาก็ไม่ใช่มาขี้ตู่อะไรเอาไม่ได้มาขี้ตู่แต่เป็นความจริง พระอาตมามาฟื้นเอาสัจจะความจริงของพระเจ้าลงมาสถาปนาลงไปก็แม่53 ปีได้ตอนนี้อาตมาพูดจริงๆมาหลายทีแล้วอาตมาก็ภาคภูมิใจนะ ได้ขนาดนี้ก็ภาคภูมิใจแต่ว่า มันน่าจะได้มากกว่านี้นะ แต่มันก็ยังไม่ได้มากกว่านี้ก็เอ้าไม่รู้จะทำยังไงก็ว่าไป นะ